อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาต่อกันนะคะ ด้วย นะคะการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสาม ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะชั่วโมงที่แล้วเราก็แยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสามเช่นเดียวกัน แต่ว่าวันนี้เราจะแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสามแต่ว่า เป็น พหุนามที่สามารถจัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้นะคะ นะเราจะจัดพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสามคือดีกรีสี่ขึ้นไปเนี่ยให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะคะก็ต้องมาใช้ความรู้เดิมนะคะเรื่องกำลังสองสมบูรณ์เนาะทีนี้ทบทวนกำลังสองสมบูรณ์นิดนึงนะคะ กำลังสองสมบูรณ์จะอยู่ในรูปนี้นะคะ อ่าหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง นะหน้าคือพจน์หน้าหลังก็คือพจน์หลังเนาะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะแยกตัวประกอบได้เป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง อ่าอีกรูปหนึ่งนะคะหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง จะแยกได้เป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลัง สองนะต่างกันตรงนี้นะสองรูปต่างกันแค่บวกกับลบ นะต่างกันแค่ตรงนี้ โอเคนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราไปดูตัวอย่างซิว่าเราจะจัดยังไง นะคะ อ่า ลบนี้แป๊บหนึ่งนะคะอ่าตัวอย่างเขาบอกว่าให้เราแยกตัวประกอบของ x กำลังสี่ ลบ แปด x กำลัง สอง บวก สิบหกนะคะ เราจะจัดให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้ยังไง อ่าทีนี้ เลื่อนลงนิดนึงเนาะจะดูว่ากำลังสองสมบูรณ์อยู่ในรูปไหนเนาะ อ่า x กำลังสี่ x กำลังสี่แต่เราจะจัดให้อยู่ในรูปอ่าระหว่างสองรูปนี้รูปหนึ่งรูปสองมันควรจะจัดเข้ารูปที่สองถูกไหมคะเพราะว่าพจน์กลางเป็นลบเนี่ย อ่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นอ่าพจน์หน้าจัดให้อยู่ในรูปกำลังสองมันก็ต้องเป็นอะไรคะ x กำลังสองแล้วทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ ถูกไหมคะมันถึงจะได้เป็น อ่ามันถึงจะได้เท่ากับ x กำลังสี่ นะคะต่อไปลบด้วย อ่าลบด้วยสองคูณพจน์หน้าพจน์หน้าคือ x กำลังสองคูณพจน์หลัง อ่าพจน์หลังต้องเป็นเท่าไหร่เมื่อคูณแล้วต้องได้เท่ากับตรงนี้ นะคะ แปด x กำลังสองอ่า x กำลังสองมีแล้วอ่าสองคูณอะไรได้แปด สองก็ต้องคูณสี่ถูกไหมคะหลังต้องเป็นสี่อ่า บวกหลังกำลังสอง หลังกำลังสองอะไรยกกำลังอ่าหลังก็คือสี่ก็ต้องเป็นสี่กำลังสองถูกไหมคะ อ่าทีนี้บังเอิญว่า อันนี้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์แบบพอดีอะเนาะลงตัวพอดีเนาะสี่กำลังสองเนี่ยก็คือสิบหกตรงกับพจน์ พจน์ที่สามพอดีพจน์หลังพอดีเนี่ย พจน์หน้าคือพจน์นี้นะคะ นี่พจน์กลาง ได้เท่ากับลบแปด x กำลังสอง พจน์หลังก็พอดีเลย สิบหก นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เข้ารูปรูปที่สอง คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้ว เราก็แยกเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะ มันก็จะได้เป็นพจน์หน้าคือ x กำลังสองลบหลังหลังก็คือสี่ถูกไหมคะ ทั้งหมดกำลังสอง อ่า แต่พอถึงบรรทัดนี้แล้ว ปรากฏว่า ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ย แปลว่ามันคูณกันสองครั้งนะ มันคูณกันสองครั้ง ซึ่ง อ่า ดูเผินๆนะ บางคนอาจจะตอบแค่นี้ แต่ถามว่าถ้าเราแยกเป็นสองวงเล็บอีกจะเห็นว่ารูปนี้มันสามารถแยกต่อเป็นผลต่างกำลังสองต่อได้อีกนะคะ แล้วเพราะนั้นเราก็ควรจะแยกต่อให้เสร็จนะคะ อ่า ทั้งหมดยกกำลังสองก็แปลว่าคูณกันสองครั้งเนาะ ก็เป็น x กำลังสองลบสี่คูณ x กำลังสองลบสี่ถูกไหมคะ อ่า ทีนี้เนื่องจากว่า x กำลังสองลบสี่มันแยกได้เป็นสองวงเล็บ อ่า มันสามารถแยกต่อได้ อ่า แยกต่อได้เป็นสองวงเล็บนะคะ อ่า มันก็คือเป็นผลต่างกำลังสองต่อได้ ถูกไหมคะ ใช้ความรู้ผลต่างกำลังสองมาต่อจัดให้อยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็น อ่า x กำลังสองลบสองกำลังสอง ถูกไหมคะเนี่ย อ่า ก็แยกต่อก็จะกลายเป็น อ่า วงเล็บ นะ อันนี้แยกต่อก็จะเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังแบบนี้นะคะ อ่า เพราะนั้นเอานี้ก่อน มันคือตัวเดียวกันนักเรียนนะ เราก็เขียนทีเดียวเนาะก็เป็นนะคะ มันก็เป็น x x ลบสองคูณ x บวกสองใช่ไหมคะ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง แล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งเหมือนกัน x ลบสองคูณ x บวกสองโอเคนะคะ อันนี้แยกเป็นสองวงเล็บนี้ ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะ มันก็ได้เท่านี้นะคะ ได้เท่ากัน เสร็จแล้วมันก็กลายเป็นเนี่ยสี่วงเล็บคูณกัน แต่บังเอิญว่าในสี่วงเล็บมีที่ซ้ำกันคือสองวงเล็บ ถูกไหมคะเนี่ย x ลบสองคูณ x ลบสองเนี่ยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เขียนเป็นตัวเดียวกันก็คือ x ลบสองทั้งหมดกำลังสอง อ่า อีกคู่หนึ่งคือ x บวกสองคูณกับ x บวกสอง นักเรียนก็แยกต่อเป็น x บวกสองทั้งหมดกำลังสอง นะคะอ่ะ ก็จะได้คำตอบ แบบนี้นะคะดังนั้น ดังนั้น x กำลังสี่ลบแปด x กำลังสองบวก สิบหกนะก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น นะคะ x ลบสองทั้งหมดกำลังสอง คูณกับ x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ อ่า โอเคเนาะอ่าไปตัวอย่างที่สองต่อ ตัวอย่างที่สองนะคะเขาบอกว่าให้เราแยกตัวประกอบของพหุนาม สี่สิบเก้า x กำลังสองบวกด้วย เจ็ดสิบ x กำลังสองบวกยี่สิบห้าอ่ะ เราก็เขียนโจทย์ก่อนเนาะ สี่สิบเก้า x กำลังสอง บวก เจ็ดสิบ x เอ๊ะกูเขียนโจทย์ผิดแน่เปล่าวะเนี่ย อ่าเขียนโจทย์ผิดต้องเป็น x กำลังสี่สิ โทษนะคะอ่ะเขียนแก้โจทย์ใหม่ต้องเป็นกำลังสี่ กำลังสี่นะคะ สี่สิบเก้า x กำลังสี่บวก เจ็ดสิบ x กำลังสอง บวก ยี่สิบห้าอ่ะทีนี้ อ่ะเราก็จัดเหมือนเดิมนะคะจัดเป็นหน้ากำลังสองเนาะ เข้ารูปที่หนึ่งถูกไหมเนี่ยเนี่ยรูปที่หนึ่งเนี่ย นะพจน์กลางเป็นบวกเนี่ยหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจัดรูปนี้เนาะ อ่าหน้ากำลังสองอะไรยกกำลังสองได้สี่สิบเก้าก็เป็นเจ็ดเนาะก็เป็น เจ็ด x กำลัง สอง แล้วทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหมคะ เจ็ดกำลังสองได้สี่สิบเก้า x ยกกำลังสองแล้วก็ยกกำลังสองซ้อนอีกก็เป็น x กำลังสี่ถูกไหมคะ อ่า ต่อไปหน้ากำลังสองแล้วอ่าบวกสองคูณหน้าหน้าคือ เจ็ด x กำลังสองคูณหลัง หลังต้องเป็นเท่าไหร่เนี่ย หลังต้องเป็นอ่าคูณแล้วต้องได้เจ็ดสิบถูกไหมคะตรงเนี้ย x กำลังสองมีแล้วสองคูณเจ็ด สิบสี่ สิบสี่คูณอะไรได้เจ็ดสิบอ่ะ สิบสี่คูณอะไรได้เจ็ดสิบ สิบสี่คูณห้าเหลือบเหลือบมองตรงนี้อ่ะมันมันเป็นห้าลองดูที่ห้าใช่เปล่า อ่าใช่หรือเปล่า อ่าเป็นห้านะคะบวกห้ากำลังสอง บวกหลังกำลังสองอ่าหน้ากำลังสองตรงนี้ตรงเนาะ อ่าตรงนี้ เอาง่ายๆเจ็ดคูณห้าเท่าไหร่สามสิบห้า สามสิบห้าคูณสอง ก็เป็น <laughs> เจ็ดสิบหรือเอาสองคูณห้าก่อนก็ได้ง่ายดีสองคูณห้าเป็นสิบ สิบคูณเจ็ด เจ็ดสิบตรงนะ อันนี้ก็เป็นห้ากำลังสองนะคะซึ่งตรงกับพจน์นี้พอดีนะคะ อ่าโอเค ต่อ ก็กลายเป็น นะอยู่ในรูปหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็จะกลายเป็นหน้า หน้าคือ เจ็ด x กำลังสองนะคะ บวกหลังหลังคือห้าแล้วทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้นะคะ ทีนี้ไปต่ออีกได้ไหม ดูก่อนมันไปต่อได้ไหมล่ะ อ่า มันไปต่อได้ไหม มันตรงนี้มันสามารถแยกต่อได้ไหม โอ้ คงไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ ดูแล้วไปต่อไม่ได้ จะดึงตัวคูณร่วมก็ไม่ได้ จะเป็นผลต่างกำลังสองก็ไม่ได้ นะ มันไปต่อไม่ได้ก็ตอบแค่นี้ค่ะ เสร็จแค่นี้ นะ ดังนั้น อ่า สี่สิบเก้า x กำลังสี่ ลบ อ่า บวก เจ็ดสิบ x กำลังสอง บวก ยี่สิบห้า แยกตัวประกอบได้เป็น เจ็ด x กำลังสอง บวก ห้า ทั้งหมดกำลังสอง เราก็ตอบแค่นี้ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ อ่า สำหรับการทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์เนาะ อ่า ต่อไปนะคะ ไปดูอีกแบบหนึ่งนะ นะ การแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า สาม ก็คือดีกรีสี่ขึ้นไปนี่แหละ แต่ว่าเราจะใช้แนวคิดจากการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสอง ก็คือว่า อ่า กรณีนี้นะคะ เราจะแยกตัวประกอบของพหุนามที่เป็นดีกรีสี่เนี่ย นะ ที่เป็นดีกรีสี่ แต่ว่าเราจะใช้ความรู้ของดีกรีสองเข้ามาช่วย โดยเราจะใช้รูปแบบการแยกตัวประกอบแบบเป็นสองวงเล็บคูณกัน เป็นพหุนามสองพหุนามคูณกัน ในรูปแบบของดีกรีสองนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราก็แยกเป็นสองวงเล็บเหมือนกันแหละ ใช่ไหม เราแยกเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็เหมือนสองวงเล็บคูณกันเหมือนกัน เพียงแต่ว่าถ้ากรณีเนี้ยมันทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ไม่ได้ แต่เราสามารถแยกเป็นสองวงเล็บได้นะคะ อ่า ลองดูเนาะ อ่า x กำลังสี่ลบ ห้า x กำลังสองลบสามสิบหก อันเนี้ยมันทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหมอ่ะ มัน มันไม่น่าจะได้นะ ที่แบบลงตัวนะ มันไม่ได้ แบบไม่ลงตัวเราคงไม่ทำมัน เพราะมันจะยุ่งนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ดีกรีสอง อ่ะ เราก็ใช้วิธีลองดูว่ามันแยกเป็นสองวงเล็บได้ไหมนะ วิธีแยกเป็นสองวงเล็บก็คือหน้าคูณหน้าได้หน้านี่แหละ ที่เราทำกันบ่อยๆ หน้าคูณหน้าได้หน้า หลังคูณหลังได้หลัง พจน์กลางใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลนี่แหละ อ่า ลองดูนะ หน้าคูณหน้าได้หน้า หน้าคือ x กำลังสี่ เราก็ลองเป็น x กำลังสองคูณ x กำลังสอง หน้าคูณหน้าได้หน้านะคะ อ่า ทีนี้พจน์หลัง นะ พจน์หลัง อันนี้เป็นแยกเป็นกำลังสองสมบูรณ์ไม่ได้นักเรียนที่เป็นหน้ากำลังสองบวกลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันไม่ตรงเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็ไม่ตรงแล้วเนี่ย ตรงนี้มันต้องเป็นบวกเนี่ย ถ้าเป็นกำลังสองสมบูรณ์แบบ แบบลงตัวนะ แบบเมื่อกี้เนี่ย แบบที่เราทำอ่ะ อันนี้มันดูแล้วมันไม่ได้นะ เราแยกเป็นสองวงเล็บน่าจะได้นะคะ อ่ะ กรณีนี้ อ่า ทีนี้พจน์หลัง หลังคูณหลังได้หลัง อะไรคูณกันเราได้สามสิบหกล่ะ คูณกันได้สามสิบหกล่ะ หลังคูณหลังได้ ทีนี้สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสี่เป็นหนึ่งเนาะ เพราะนั้นเราก็ต้องดูคู่ไปเลย สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเป็นหนึ่งก็ดูหน้าคูณหน้าได้หน้า หลังคูณหลังได้หลัง นะ แล้วก็พจน์กลางก็ดูตัวนี้ว่า หลังอ่ะ หาสองจำนวนที่คูณกันได้ลบสามสิบหก แต่ว่าบวกกันได้ลบห้า อะไรคูณกันได้สามสิบหกอ่ะ บวกกันได้ลบห้า นักเรียนลองคิดดู บวกกันได้ลบห้า เก้า สี่ไหม เอ่อ สามสิบหกอ่ะ มันมีหนึ่งคูณสามสิบหกแหละ อ่ะ แต่มันไม่ได้แล้ว มันต่างไม่ได้ต่างกันห้าใช่ไหมล่ะ สองคูณเท่าไหร่ สองคูณสิบแปดใช่ไหม สามคูณสิบสองเนี่ย สี่คูณเก้าเนี่ย มันต่างกันห้าก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ คู่นี้ เนี่ย สี่คูณเก้านี่ต่างกันห้า เพราะนั้นมันก็ต้องเป็นสี่กับห้า อ่า สี่กับห้า แต่ว่าคูณกันแล้วเป็นลบ แปลว่าต้องมีตัวใดหนึ่งตัวหนึ่งบวกตัวใดตัวหนึ่งเป็นลบใช่ไหมคะ ระหว่างสองตัวนี้ แล้วก็ อ่า บวกกันได้ลบห้า ถ้าบวกกันได้ลบห้า แปลว่า เอ้า ขอโทษครูเขียนผิดนะคะ นักเรียน อันนี้มันต้องเป็นเก้า นะ เก้าสี่สามหกต้องเป็นเก้า อ่า บวกกันแล้วได้ลบห้า ก็แสดงว่าตัวมากต้องเป็นลบถูกไหมคะ เก้าต้องเป็นลบ อันนี้เป็นบวก อ่า ถูกไหมเอ่ย เนี่ย สี่เก้าสามสิบหก บวกคูณลบได้ลบ ถูกไหมคะ หน้าคูณหน้าได้หน้า หลังคูณหลังได้หลังแล้วเนี่ย เห็นไหม อ่า บวกกันได้ ลบห้า เห็นไหมเนี่ย ใกล้คูณใกล้ได้ สี่ x กำลังสองเนี่ย บวกกันได้ลบเก้า x กำลังสองเนี่ย บวกกันได้ลบห้า x กำลังสอง โอเคนะ แปลว่าเราแยกถูกแล้ว นะคะ มันก็สามารถแยกได้แบบนี้ อ่า ทีนี้ พอแยกแบบนี้แล้ว เราจะจบแค่นี้ได้ไหม นะคะ นักเรียนต้องดูต่อ เอ๊ะ มัน มันสามารถแยกไปต่อได้ไหม อ่ะ คู่นี้แยกต่อได้ไหม อ่า คู่นี้แยกต่อได้ไหม อันนี้เป็นบวกนะ ผลบวกกำลังสองไม่น่าแยกได้แล้ว มันไม่มีนะ ผลบวกกำลังสองไม่มีนะ อันนี้น่าจะทำเป็นผลต่างกำลังสองได้ ใช่ไหมคะ ผลต่างกำลังสองมี อ่า เพราะนั้นเราก็แยกนะคะ อันแรกแยกไม่ได้ x กำลังสี่บวก โทษที x กำลังสองบวกสี่ x กำลังสองบวกสี่นี้แยกไม่ได้เขียนไว้เหมือนเดิม แต่ x กำลังสองลบเก้าเราทำเป็นผลต่างกำลังสองนะคะ ก็เป็นเก้าก็คือสามกำลังสองเนาะ มันก็เป็น อ่า x กำลังสองบวกสี่เขียนไว้เหมือนเดิม แต่ว่า หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองตัวนี้ก็แยกต่อเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังถูกไหมคะ หน้าคือ x ลบหลังคือสามคูณหน้าบวกหลังก็คือ x บวกสาม อ่ะ มันก็จะได้เป็น คำตอบนะคะ ไปต่อไม่ได้แล้วก็แสดงว่าตอบแค่นี้ นะคะ เพราะฉะนั้น ก็แปลว่า x กำลังสี่ลบ ห้า x กำลังสองลบสามสิบหกแยกตัวประกอบได้เป็น x กำลังสองบวกสี่คูณกับ x ลบสามคูณกับ x บวกสาม นะคะ เราก็ตอบแค่นี้ อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งเสร็จแล้ว อ่าโอเค ต่อไปไปตัวอย่างที่สองต่อนะคะ ตัวอย่างที่สอง อ่าโจทย์เป็น เจ็ดสิบ x กำลังสอง ลบ ห้า x กำลังสอง ลบสามสิบหกอ่า ดูอันนี้แหละ เอ้า นักเรียนครูเขียนโจทย์ผิดปะเนี่ย โอ้ขอโทษขอโทษ ครูเขียนโจทย์ผิดนะคะ อันนี้เขียนโจทย์ผิดเอาใหม่นะ เอาโจทย์อันเดิมมาปนกันกับอันนี้ โอเคโอเคขอโทษอ่ะ ลบใหม่ เขียนโจทย์ผิด อ่ะเป็น เจ็ดสิบ x กำลังสี่นะคะ บวก ห้าสิบแปด x กำลังสอง บวกสิบสองนะคะ โทษโทษโทษ ดูโจทย์ปนกันเอาสองข้อมารวมกันนักเรียน อ่ะ บวกห้าสิบแปด x กำลังสอง บวกสิบสองอ่ะโอเค โจทย์ถูกแล้วอ่ะต่อเลยนะคะ เอ่อ อันนี้นักเรียนดูก่อน เราจะแยกเป็นสองวงเล็บเนี่ยนักเรียนดูก่อนนะ ถ้าตัวเลขมันเยอะนักเรียนดูก่อนว่ามันสามารถดึงตัวคูณร่วมได้ไหม ถ้ามันดึงตัวคูณร่วมได้ให้เรียนดึงตัวคูณร่วมคูณร่วมออกมาก่อนเพื่อให้ตัวเลขมันน้อยลงนะคะ มันจะได้แยกตัวประกอบได้ง่ายขึ้นไอ้ข้อเมื่อกี้เนี่ยมันอันนี้มันดึงตัวคูณร่วมไม่ได้ใช่ไหมคะเนี่ยไม่มีตัวคูณร่วมเราก็แยกเลยเนี่ยอย่างเงี้ย แต่อย่างนี้อ่ะมันสามารถดึงได้เนี่ย เราก็ลองดูมันจะดึงอะไรได้ อ่าง่ายๆเลย อันนี้เลขคู่อันนี้ก็เลขคู่อันนี้ก็เลขคู่ มันดึงสองได้แน่นอนถูกไหมคะสองหารลงตัวหมดเนี่ยสองเป็นตัวคูณร่วมหมด นะคะดึงสองก่อน อ่าดึงสองออกมาวงเล็บพจน์แรกก็จะเหลือ สามสิบห้า x กำลังสอง เอ้ยโทษที x กำลังสี่นะสอง สามสิบห้า x กำลังสี่ อ่า อันพจน์ที่สองก็เหลือบวกด้วยเท่าไหร่คะ ห้าสิบแปด ก็คือสองคูณ ยี่สิบเก้าเนาะ x กำลังสอง บวกสองคูณอะไรได้สิบสอง สองคูณหก สิบสอง อ่า พอถึงตรงนี้แล้ว อืม มันดึงอีกได้ไหม ดูก่อน อ่า ดึงอีกไม่ได้แล้ว หมดแล้วนะคะ เราก็ลองแยกเป็นสองเล็บดู อ่า ลองดูนะ หน้าคูณหน้าได้หน้า คูณกันได้ สามสิบห้า มันก็คือมี มันมีตั้งหลายตัวนักเรียน นะ แต่เราเลือกเอาคู่ใดคู่หนึ่งเนาะ ลองห้ากับเจ็ดเนาะ ห้า x กำลังสองกับ เจ็ด x กำลังสอง นะ ห้าคูณเจ็ดได้สามสิบห้า x กำลังสองคูณ x กำลังสองเป็น x กำลังสี่เนาะ ต่อไป พจน์หลัง คูณกันแล้วได้หก อันนี้ไม่ต้องกังวลกับเครื่องหมายเลย เพราะมันเป็นบวกหมดนะ มันต้องเป็นบวกแน่ๆ ใส่ไปเลยบวก คูณกันได้หกก็มี มีหลายตัวเหมือนกันหก อ่า แต่มันมีหนึ่งคูณหกนั่นแหละ สองคูณสามใช่ไหมอ่ะ อ่า มีสองคู่ อ่า เราลอง เราลองเอาคู่ใดคู่หนึ่งก่อน ลองสองคูณสามเนาะ ลองดู ก็ไม่รู้ตรงไหนนะ เรียนใส่ไปก่อน สองคูณสามไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ ถ้าไม่ถูกก็เรียนต้องลองสลับตัวเลขดูนะคะ เวลานักเรียนคิดอะ ถ้าไม่ถูกลองสลับตัวเลขดูอ่ะ อันนี้หน้าคูณหน้าได้หน้าแล้วนะ ต่อไปหลังคูณหลังได้หลังเนี่ย อ่ะ โอเคตรงแล้ว ทีนี้ อันนี้พจน์กลางใกล้คูณใกล้ได้เท่าไหร่ สิบสี่ x กำลังสองใช่ไหมคะ ไกลคูณไกล ไกลคูณไกลก็เป็น สิบห้า x กำลังสอง อ่ะ บวกกันเป็นตรงพอดีเลย บวกกันได้ ยี่สิบเก้า x กำลังสอง ตรงพอดีเลย อ่า ก็แสดงว่าเราแยกถูกแล้ว แต่ถ้าเราลองแยกดูแล้วมันไม่ถูกนักเรียนก็ต้องลองสลับตัวเลขดู สลับตัวเลขแล้วยังไม่ถูกอีกก็ต้องเปลี่ยนชุดตัวเลขนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราแยกถูกแล้ว ทีนี้เราก็มาดูต่อว่า เอ๊ะ มันสามารถแยกต่ออีกได้ไหมเนี่ย ห้า x กำลังสองบวกสองแยกอีกได้ไหม ดึงตัวคูณร่วมก็ไม่ได้แยะแล้วนะคะ ทำเป็นผลต่างกำลังสองก็ไม่ได้ นี่ก็เหมือนกัน ดึงตัวคูณร่วมไม่ได้ ทำเป็นผลต่างกำลังสองก็ไม่ได้ แปลว่ามัน มันก็น่าจะแยกได้เท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบแค่นี้นะ ดังนั้น ดังนั้น เจ็ดสิบ x กำลังสองบวก ห้าสิบแปด x นี่ครูเขียนผิดตลอดเลยนะนักเรียนขอโทษมากๆเลย นะ พูดคนเดียวไม่มีคนทักนักเรียนขอโทษนะคะ อันนี้มันเป็นลบนั้น เอ้ยมันเป็นสี่นะเนี่ย เพิ่งเห็น กำลังสี่นะคะ อันนี้ก็เป็นกำลังสอง บวก สิบสองเท่ากับสองคูณห้า x กำลังสองบวกสอง เจ็ด x กำลังสองบวกสามอ่ะ โอเค ถูกแล้วเนาะนี่ถูกนะเรียนกำลังถูกเนาะเมื่อกี้ครูแก้กำลังนะ พูดอยู่คนเดียวไม่มีคนทักก็ทำจนเสร็จนะนักเรียน อ่ะโอเคนะคะ อ่ะแปลว่าเราได้คำตอบแล้วเราแยกตัวประกอบเสร็จแล้วเราก็ตอบแค่นี้ค่ะ โอเคนะคะเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปเนาะก็คงพอแค่นี้ก่อนนะเอาพอเข้าใจแล้วเรียน ก็ไปทำแบบฝึกหัดต่อนะเพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจนะข้อไหนไม่ได้ก็ทักมาถามครูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ